โอเคถึงละ SEVEN ปิดเหรอครับ
SEVEN ปิดแล้วครับ
อ๋อ ผมก็ไม่รู้ อ๋อปิด ปิดซะงั้น โอเคทุกคน SEVEN ปิด จบแล้ว โอเคกลับครับกลับกลับกลับ กลับบ้านนี่ครับ SEVEN ปิดอ่ะทุกคนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออจริงๆไง นี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่า SEVEN ก็ปิดด้วยอ่ะ
โอ้โหพูดตั้งนานยังไม่ได้กดอัดคลิปบ้าไปแล้วทุกคนเรื่องพี่ เมื่อกี้พี่พูดจนจบแล้วพี่ลืมอัดคลิปเลยก็ต้องอัดใหม่โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยครับก็อยู่กับพี่ XDiE Channel เหมือนเดิมนะครับผมโอเค วันนี้พี่มาทำอะไรใช่ไหมครับวันนี้ก็ วันนี้ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะทุกคนก็ เมื่อสักครู่พี่ก็ไป SEVEN มานะครับทุกคนไปประมาณช่วงสามทุ่มครึ่งนะสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ซึ่ง พอไปถึง SEVEN โอ้โห เราก็งงเออปกติแล้วเวลาคนเดินผ่านหน้า SEVEN ใช่ป่ะประตูมันจะเปิดเองอัตโนมัติแต่นี่มันปิดก็เลย อ่ะมีลุงเขาจอดตุกๆอยู่ข้างๆเนาะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขากดตู้อยู่ผมก็เลยถามผมก็เลยพูดเองนะผมไม่ได้ถามเขาผมบอกอ้าว SEVEN ปิดเหรอ อ่าพี่เขาก็บอก SEVEN ปิดครับโอ้โหผมนี่งงเลยโอ้คือแบบ โอ้โหเราปั่นจักรยานไปนะทุกคนพี่ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะ ถามว่าไม่พี่ไม่ขี่ก็พี่ไม่มี <laughs> แล้วก็มันก็สามทุ่มครึ่งอะแล้วมันเคอร์ฟิวด้วยพี่ก็ไม่รู้เพราะพี่ไม่ได้อ่านข่าวอะไรเลย ข่าวคงอะไรก็ไม่ได้ดูเลยอ่ะก็เลยไปโอ้โหปั่นโคตรนานโคตรไกลกว่าจะไปถึงพอไปถึงรถ SEVEN ก็ปิดก็เลยต้องปั่นกลับมาอีกโอ้โหเมื่อยเลย เนี่ยก็เลยมาอัดคลิปให้น้องๆได้ดูแล้วผมซึ่ง นี่พี่ก็ทำเพื่อน้องๆ <laughs> อ่ะเพื่อจริงเพื่อจริงเพื่อจริงนะทุกคนเดี๋ยวไปดูคลิปที่พี่ไป SEVEN กันนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าดูแล้วก็พี่ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์ให้พี่ด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่เพิ่งดูใหม่นะครับผมถ้า ชอบหรือไม่ชอบก็ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นะ โอเคเดี๋ยวจะพูดเร็วไปหน่อยนะ <laughs> เหนื่อยด้วยอ่ะเพราะโอ้โห เหนื่อยจริง เอาไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนที่พี่ไป SEVEN นะครับผมไป เติม wallet เนาะแต่ SEVEN ปิดโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคนไป
โอเคทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับพี่ XDiE Channel นะ ตอนนี้ที่เขากำลังจะไป SEVEN นะครับ เลย ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยปั่นจักรยาน <laughs> เดี๋ยวไปเติม wallet นะครับผมสองร้อยนะครับ จัดกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะครับก็เลยต้องเตรียมพร้อม โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน SEVEN นะครับผม เหนื่อยหน่อย SEVEN เขาให้ถ่ายหรือเปล่านะครับ ถ่ายคลิปนะ ไม่รู้เหมือนกัน เสียงอาจจะเบาไปหน่อยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไป SEVEN พร้อมกันเลยนะครับ โอ้โห โอเคข้างล่างเราก็มีรถมา โอ้ยเหนื่อยทุกคน ดูดิน้องๆที่ทำเพื่อน้องๆกันเนี่ยครับทุกคน ก็อย่าลืมฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ แล้ว อ่ะ พูดไม่ทันแล้ว <laughs> อ่ะอย่าลืมนะครับผมที่ พี่ก็ขอกำลังใจหน่อยนะครับผม ไม่ต้องอะไรมากครับขอคนละหนึ่งไลค์ให้พี่ก็พอนะครับ กว่าจะถึง SEVEN เนี่ย พี่ว่า SEVEN เขาน่าจะให้ถ่ายมั้ง เพราะว่า พี่เคยดูหลายช่องอยู่เขาถ่ายคลิปใน SEVEN นะ ปรับไมค์ให้สุดเลย โอ้ย โอ้ <laughs> เหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆเติมวอลเล็ต ไปทางไหนดีทางซ้ายทางขวา โอเค ปั่นต่อไปครับ ยังอีกไกลครับ โอ้นะ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มนะครับผมสามทุ่มสามสิบเอ็ดนาที หรือเรียกกันง่ายๆสามทุ่มครึ่งนะครับ โอ้ย พี่ก็ทำเพื่อน้องๆขนาดนี้นะครับทุกคนก็ถ้าเข้ามาดูแล้วก็ฝากกด ไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมโอ้เหนื่อยจริง จะถึงละ เดี๋ยวพี่จะเติมสี่ร้อยเลยนะครับผมอีกสองร้อยพี่ก็เติม เน็ตเนาะเพราะว่าเน็ตหมดคืนนี้นะครับ คืนนี้เน็ตก็หมดแล้ว โอเคถึงละ SEVEN ปิดเหรอครับ
SEVEN ปิดแล้วครับ
อ๋อ ผมก็ไม่รู้ อ๋อปิด ปิดซะงั้น โอเคทุกคน SEVEN ปิด จบแล้ว โอเคกลับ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  กลับบ้านนี่ครับ SEVEN ปิดอ่ะทุกคนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเออจริงๆไง นี่เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่า SEVEN เขาปิดด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ก็ไปเติมก็ได้นะครับทุกคน นะ ก็ถือว่า ก็ล้มเหลวเนาะ <laughs> SEVEN ปิด เออพี่ก็เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละโอ้โหลงทุนเหนื่อยขนาดนี้ จบแล้วเนาะ กลับดีครับ หรือว่ามันมีตั้งแต่ โควิดหรือเปล่าแต่พี่ไม่ได้อ่านข่าวอะไรหรือเปล่าแล้วเนี่ย ก็เลยไม่รู้ไงทุกคน โอ้ยนี่ต้องปั่นกลับอีกแล้วเนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย ไปมาไปกลับเนี่ย เฮ้ย SEVEN ปิด ไอ้บ้าเอ้ย ให้ทุกคน เติมตู้ก็ได้มั้งเนาะตู้บุญเติมอ่ะเนาะ หาตู้เติมดีกว่าไหม ตู้ก็ไม่มี เออทุกคนพี่ว่าพี่กลับดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะเคอร์ฟิวอ่ะดูดิ ขนาดรถน่ายังไม่มีเลย พี่ว่าพี่กลับดีกว่ามันไม่อยากเสี่ยงนะครับทุกคนนะพี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ตอนพักเที่ยงเนี่ยพี่ครับไปเติมให้ก็ได้ wallet เติมเตรียมไว้สองร้อยนะผมจัดกิจกรรม แจกเนาะโอเคดูดิเงียบเลย คือน่าจะเคอร์ฟิวอ่ะ พี่ก็ไม่กล้าเสี่ยงนะครับทุกคนเดี๋ยวกลับดีกว่า เสียเที่ยวเลย เหนื่อยด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องนะครับทุกคนนะพี่ขอ ปั่นก่อนนะเหนื่อย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ห้องนะครับ
Yeah.